กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมกับผม SP นอยละ กับการกลับมาเล่นโหมด Isoland กับการห่างหายไปนานไปเล่นแบ็คเอา โอ้ ความมืดนี่มันอะไรกัน เป็น ไฟฟ้า ชื่อ มันจะเดือดสักแค่ไหนที่มีรอยฟ้าไหม ลืมดูเลยชิน เล่นแบ็คเอาท์มานาน ลืมไปเลยว่าที่นี่มีรอยฟ้าหรือเปล่า มีปะ มันนี้ไม่มีแฮะ น่าเสียดาย เฮ้ย ทำไมเอาเคมาอยู่แทน ฮิวเกราะก่อนแล้วกัน เปิดประตูเฮ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย ตอนหน้าต่อตาเลย จะเกินไปหน่อยไหม โดนทุกนัดเลย โดนนัดหนึ่ง ไม่โดนสักนัด ต้องเปิดประตูไปทักทายท่านหน่อยแล้ว โอ้ M4 เอามาแจกซะด้วยเฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย bro เปิดประตูได้ไงเนี่ย ศพ โคตรโหด เฮ้ยเพิ่มแมกกาซีนนี่แหละ Jesus Christ ไปเลย คนกำลังจะเก็บของ บอทเดี๋ยวนี้โอ้โห ไม่ไหวเลยอีกตัวหนึ่งอีก โอ้โห โอ้โหแม่นทุกดอก เฮ้ยเดี๋ยวบอทมันแย่งกันเอง ใจเย็นใจเย็นตรงนี้เราขอตรงนี้เราขอ เฮ้ย หมูพันหัวไปทีนึง นายล้านศพเราเลย ดาบ โอ้ เห็นสิ่งที่เรียกว่า รอยเท้าแล้วเราก็ต้องหยุด เฮ้ยนายจะไปไหนนะโรบิน ทิ้งกระสุนเป็นร่องรอยด้วยเท่จัด โคตรสุด ทิ้งให้หมด อะไรอีก ไม่เอาเลยโคตรจะดีเลย
The revived flight will arrive in
ต่อ skin ให้คันนี้ด้วย ได้ดูเหมือนมาหลายๆคนหน่อย ไหนอะเอ้าลงแล้ว ขั้นแรกเอา snipe ก่อนเลยแล้วกัน
Nice.
สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเล่น one man squad
Airdrop incoming.
คือ snipe ถ้าเราไม่มี เราก็แค่ตาย เราแค่ต้องเริ่มใหม่ เดี๋ยวโอ้ย ไหนอะ อย่าบอกว่าต้องไปใช่ไหมเนี่ย รถไปไหนแล้ววะโอ้โหจอดซะใกล้เลย ป้อมปืนฉันรู้ว่านายทำได้ มันคงยังไม่สร้างเสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็พอ
Airdrop incoming.
โอ้ โอ้
Hello, motherfucker.
Hello นาย เราขอรับของของนายไปแล้ว กัน
Airdrop has been delivered.
มีกระสุนสไนด้วย เมื่อกี้เราเห็นคนใช้ที่สแกนใช่ไหม ตรงตึกนี้หรือเปล่าโอ้เครื่องบิน เฮ้ยเท่จัดโอ้ มัวแต่ชมเดี๋ยวก็ตายแล้วหรอก ไปกันต่อใน airdrop อันต่อไป โอ้ ระหว่างทางก็ต้องมีเก็บ เป็นส กระสุนครับ
Tank has been delivered. Chip terminal is almost ready.
ไม่แน่เราจะโดนอยู่ก็ได้ ใจเย็นนะพวก ลองดูแถวๆนี้ก่อน
Airdrop has been delivered.
อย่างน้อยด่านนี้ก็มีคน โอเคพูดถึงมาปั๊บเลย
The safe zone is collapsing.
จอดได้แล้ว จอดหรือเปล่า จอดหรือเปล่า ไม่จอดเราสอย เฮ้ยคุณยังไม่จอดอีกเลย เอารถนี้ไปสอยเลยแล้วกันนะ เฮ้ย สละยาน ตูม ไอคนนี้นี่นะที่ขับรถมา ขอบคุณสำหรับของ โอ้โหว่าจะไปเอาไอ้เขี้ยวพอดีเลย คนนี้เข้าใจดี รถของเขาที่เลือดเหลือเท่าไหร่ 28โอ้
Airdrop has been delivered.
รอจนกว่ามันจะหมดนี่แหละ เขาว่ากันว่าช่วงท้ายเกมจะชอบตึง แต่ไม่รู้จะตึงจริงหรือเปล่าท้ายเกมเนี่ย
Airdrop incoming.
มันจะท้ายเกมอยู่ใน30คนแล้วเนี่ย บนเขามีไหม ไม่มี วันนี้รถถัง เงียบจัง
The revived flight will arrive in 1 minute.
เอ้ยรถเราไปเอารถก่อน เยอะแยะ เยอะเลอะเทอะ เยอะเยอะ อันนี้เยอะ อันนี้เยอะ อันนี้คน ไอ้ด้านหน้า2ตัวไม่รู้คนหรือเปล่า อุ๊ย ว่าระเบิดเลยด้วย
Chip terminal is almost
Wait a minute. Who are you?
ready.
อุ๊ย <laughs> What the fuck เราจะไม่ฆ่าเขาแล้วกัน ดีไหม หรือว่าเราควรจะฆ่า บนเขาใช่ปะ เมื่อกี้ หรือว่าหน้า สะพานเอ้ย
The safe zone is collapsing. Airdrop incoming.
อุ้ยเชี่ย ปืนกล ปะทะสไน
I bet he's not recording. Are you recording?
เฮ้ยชิบหายแล้วมันล่องหนมา
Airdrop has been delivered.
คุณสำหรับของครับ เออ ไม่ เราจะไม่เล่น URL
The last revived flight will arrive in 1 minute.
ใช่ไหม ผม พูดชื่อถูกใช่ไหม โอเค แล้วความเงียบก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เราต้องตามล่าต่อไป โอ้ นายเข้าไปลงในห้องน้ำทำไมอะโรมิโอ
2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ 155 เซลเซียส แรงปืน 32 อุณหภูมิความชื้น 22 นาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
ไม่เปลืองกระสุนในการฆ่า อี ไปกันเถอะ ไม่ใช่ขึ้นรถอีกทีหนึ่งมันมียิงอีกตัวนึงนี่ไม่เอานะนี่มัน สิ่งที่เรียกว่า people ที่เราหามาตั้งนาน โอเคเราตายเลย แล้วนะผมจะไม่ชอบลม พระจันทร์เต็มดวงด้วยวันนี้ รู้สึกถึงความปลอดภัยยังไงไม่รู้ รู้สึกได้ถึงความปลอดภัย ว่าผมรอดแล้ว รอดที่ไม่โดน first blood แล้ว AK น่าจะดีกว่า อเลส พังกระจกแบบ 100% เดี๋ยวนะ นักเอ ไม่มีคนเลยนี่ โอ้ my gosh ยิวเหรอ นี่มันอะไรเนี่ยโอ้โอเค คิดว่าจะเป็น perk ดีๆซองเดียวเลย เรียวๆเลย ช่วยบอกผมทีว่าเขา AFK หรือเปล่า ใช่เขา AFK นะครับผม แล้วถามว่าผมจะทำยังไงกับเขาน่ะเหรอ ง่ายๆเลย ไม่ เรามีหน้าที่เดียว ชิบหายละเพื่อนมา
Chip terminal is almost ready.
แป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะ นินจา นินจาเร็วหน่อยเร็วนินจา นั่นไง ว่าแล้ว ความรู้สึกนี้มันเป็นจริงจริงๆด้วย ถ้าเพื่อนนายตายไปก็ไม่เป็นไรนะ
The safe zone is collapsing.
นั่น ไม่เป็นไรบ้าแล้ว อ่ะเงียบไปเลย อ๋อ อันนี้บอทไม่เป็นไร แต่ละตัวแต่ละตัวอ้อมมาทั้งนั้น ดูที่มันจะอ้อมมาทางไหน ทางนี้สินะ การดักแบบ900 ล้านเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เดี๋ยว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 อันนั้นน่ะนะคน อ๋อสไนหมดเลย
Airdrop incoming.
สงสัยผมต้องรอให้พวกเขาเข้ามาใกล้ผมแล้วแหละ ถามว่าตอนนี้มีสิทธิ์ชนะเขาไหม
Revived flight will arrive in 1 minute.
บอกได้เลยว่าไม่มีเลย
Airdrop has been delivered.
สายฟ้าแลบ มึงนอนหมอบทำไมเนี่ยไม่เข้าใจ I don't understand. Okay. Holy Club นั่นมัน หมดไป80แมกกาซีนเพื่อยิง หมดตัวเดียว เดี๋ยวนะ วิชาพรางตัว แบบ 1,000,000%นี่แหละ วิชาที่ผมใช้มานาน แล้วก็วิ่ง
Airdrop incoming.
แล้วก็พรางตัวตั้งแต่ต้นจบ อยู่เดินไปปุ๊บเจอคนตายเลยนะเนี่ย ความเงียบเหงาได้กลับมาหาคุณอีกครั้ง เฮ้ย airdrop ลงตรงนี้หน่อยสิ ไม่วะ <laughs> เอาลงเฉยเลย หารถก่อน เพื่อไวในการหลบหนีเอกไมติกก็มา คิดหนักละ เก็บดีไหม airdrop นี้ ขอ M4 ไปละกัน เอาไปยิงยากกัน เอาผมเลย เฮ้ย เขาใจดีเขาปล่อย airdrop ให้ผมด้วย โอ้ เป็นพระคุณ อย่างมากล้น เฮ้ยเขาจอด
Delivered. Be careful, a poltergeist is active.
ยืนในห้องน้ำทำไม อ๋อ นายจะเข้าห้องน้ำเหรอ เราขอโทษนะ
Chip terminal is almost ready.
โอ้ นายปวดท้องใช่ไหม อ้าว ตายเลย ปวดท้องจนตาย
Airdrop has been delivered.
What the fuck เก็บไว้ก็ดี ไม่ดีกว่า มีการอ้อม
Airdrop incoming.
เฮ้ยเพื่อน เฮ้ย ไม่มีใช่
Airdrop has been delivered.
หันมาสิ ไม่หันด้วย ไม่สนใจอะ ใครร้านเราเนี่ย รู้สึกว่ามันไม่มีคนกล้ามาแฮะ กระสุนขาว ผมขอไปขึ้นสังเกตการณ์ที่บ้านหลังนี้แทน
The revived flight will arrive.
ใจเย็น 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 ใจเย็นเย็น โอ้โห บอกให้ใจเย็นๆไง โอ้
Yo, ready for up.
เดี๋ยวนี้คนเดียวไม่เจ็บไม่เจ็บ แค่2ลูก 3ลูก
The last revived flight will arrive in 1 minute.
ตายเลย โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม